สวัสดีครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บัวขาวครับ บัวขาว มีเรื่องตะไคร้ครับ มีเรื่องตะไคร้ อืม มากับคุณยายกินข้าว นี่เรามีนัดกับ เจ้าของเรือนครับ ไปที่กรมที่ดิน นะครับ ไปที่กรมที่ดินมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ เดี๋ยว กินข้าวแล้วเราจะสิขี่รถไปฮอดหม้องฮอดบ่อนครับ จั่งสิรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อิ่มไป อ้าว ตอนนี้กำลังปวดสมอง อิ่มบ่ยาย อิ่มอยู่บ่
นครพนมพู้นไป โอ้กินบ่เบิดเลย
กินบ่เบิดก็กินได้ส่ำนั้นล่ะ
ร้านขายผ้าอยู่นี่บ่มี
สิซื้อไปหยัง
ไปใส่ให้เขาเจ้าเฮ็ดแนวใส่วิกให้
เฮ็ดแนวใส่วิก
ใส่วิกผม แบบอันสีฟ้าฟ้าเทิงรถเห็นบ่
อ๋อ
มันเก็บ
ผ้าเม็ด ร้านผ้าเม็ดอยู่ไสยาย
บ่มี อยู่นี่บ่มี
เหรอ บ่มีติ วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราสิไปที่ว่าไอ้สำนักงานที่ดิน อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วไปเฉลยอยู่พู้น วันนี้น้องเบียร์โดนเซอร์ไพรส์หนักมากนะครับ หนักจนแบบ หน้าลา หน้าหยือ ซุมื้อเพิ่นขาวขึ้นเนาะ เออ เพิ่นใสขึ้นน่ะ มันบ่คือแต่เก่าเนาะ
ทำท่าเว้า
เพิ่นกินอั่น คอลลาเจล กินคอลลาเจล
จะสิเว้าจั่งซี้มาแล้วมันถ่ายคลิปโลดเว้าเรื่องหูหูสีกเพิ่นว่า
<laughs>
เพิ่นสิถ่ายคลิป คลิปแรกของปีว่าคืนนี้
เออ คลิปแรกของปี
ขี้คร้านโทรศัพท์ขี้คร้านนอนอยู่เรือน
เนี่ย ก็คือไปนำงานทุกงานจั่งซั้น
เอาแล้วมันมีแต่นอนเนาะ
เออ เอ้า
เมียเมียจะเมื่อยหยัง
เอาใหม่ดู
เมีย
<laughs>
เปิดมันก็เมื่อยเบิดเมื่อยหยังเมื่อยนอนโทรศัพท์เทิงรถจักมันเมื่อยแบบใด
เอาก็เมื่อยเล่นน่ะกดปวดนิ้วนี่ เออ เอาเรื่อง
กูว่า
<laughs>
ไอ้เมื่อย
เอาว่าไป
หนูบ่เมื่อยถึงทำเนี่ย
เมื่อยทุกคน
มันบ่
เอากินได้ส่ำนั้นล่ะ จักบาทครับ เอาจักได้กินติ <laughs> เฮ็ดหน้ามาให้ดู <laughs> <laughs> กำลังสิกินอยู่แนมหน้าเลยว่าเออ เอากินได้หลาย ตอนนี้เรา
แล้วก็อยากชิมว่ามันเป็น
เตรียมตัวที่จะไปอั่น ที่ว่าที่ดินครับ ถ้าไป แต่จะบอกแจ้งข่าว พี่น้องนะครับ วันนี้มีแม่ฮัก น้องออร์แกนนะครับ เซอร์ไพรส์หนักมาก แล้วเนี่ยบอกได้ว่าเซอร์ไพรส์เรื่องหยังแต่ว่าต้องไปกรมที่ดินก่อน นี่
บ่บอกเด้แต่ว่าเว้าแล้วอันนี้เขาก็รู้ตั่ว
เอ้า กรมที่ดินหาไปซื้อขนมแพงไหนเขาจะไปรู้จักร้านกับข้าวก็มีอยู่นั่น
มันเป็นอะไรสิ
เออ
เออ
ไป
ไปเรียน
มาเงินมา จักบาทครับ
เวียนหัว
เออเจ็บ
เออเวียนหัว
เอาเงินร้อยอยู่ไส
พี่ทำนี่แหละพี่แจ๊คเขาจะ
บ่พอเลยจ้าส่ำนี้
น้องบ่พอไปที่หายตัวใส่ แบบใด ผู้ให้งบไว้
120 จ้า
นั่นเห็นบ่
ค่าน้ำจ่ายแล้วเนาะ
ไปเลยจังหวัดก่อนนะ
120
โอเค เอานี่แหม่ ไอ้
เอ้านี่แหมก็อันนั้นเขาเอาไว้แหม
ก็นู่นโยนให้อ้ายน่ะ
โอ้ปวดดัก โอ้ย เจ็บดัก ช่วยด้วยเจ็บดัก
เฮ็ดอิหยังมาเจ็บ
มันถือก <laughs>
ก็ดีอ่ะ
มันเจ็บ
เฮ้ย
โอ้โห ขี้เดือยเลยว่ะโอ้เอาจับยาจับยายมา
มันยากอีหลีเนี่ย
โอ้มันเจ็บแม่ก็ยังว่ามันเจ็บบอกว่ามันเจ็บโอ้ยเนาะ ยังดีๆแน่วะนี่แม่ โอ้คันนั้นก็จังว่ามันเจ็บย้อนเจ็บ ป่าเนาะ
ตอนนี้ก็สวยก็ต้นไม้ที่เรา
แม่นแค่ตดมา
ต้นไม้งามกว่า
โอ้ เป็นตาฮ้อนให้
นั่งบ้านทำแบบจะหลับหมูวันนี้ขึ้นมาเปลี่ยน
อ้าวพี่น้องครับหลังจากที่ขี่รถออกจาก หม้องกินข้าวแล้วเราก็มาที่ สำนักงานที่ดินอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้มีข่าวเซอร์ไพรส์อันนี้คือเซอร์ไพรส์จากแม่ฮัก น้องออร์แกนนะครับ ซื้อที่ดินพร้อมบ้าน ที่ดินพร้อมเฮียนพี่น้องครับตอนนี้เราก็จะมาโอนกับ
ต้องมีใบแจ้งความด้วย
ของอิหยัง
เดี๋ยวจะไปขอใบเปลี่ยนชื่อ
มันมีใบแจ้งความเฮีย เออเอานี่ อันนี้ก็เป็น รถของคนที่เราจะมาโอน ที่นำเนาะ โอนเลยนะครับ นี่ครับเขาสิเข้าไปข้างในแล้ว เตรียมเอกสารมาอย่างดีครับ
ไทยก็โหลดต่อก่อน
นี่ นี่นี่
สิมันเดี๋ยวพอ3 มื้อวะเนาะถ่ายคลิปเนาะ
นี่นี่นี่ นี่ บ้านพร้อมที่ดินนี่โอ้
อันนี้เอาสิไปรีโนเวทเอา
เราก็จะรีโนเวทนี่
เอาหาเงิน
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงก่อน
เฮาซื้อที่แล้วเฮาก็สิหาเงินมารีโนเวทบ้านต่อ
นี่นะครับโอ
อันหลังคามื้อ้นี้ออก ตีเพิ่งหมาหงอยโอ้หมาแงน
มางานโอ้
ตีเพิ่งหมาแงนแนมขึ้นฟ้า ตีถึกออกมา เฮ็ดระแนงบ้าน
นี่ครับอันนี้คือพื้นที่ข้างๆมัน
อันนี้เฮาสิเอาไว้ เฮ็ด คอกใส่ไก่กับสวนผักอัจฉริ
เอา คือ
ให้
เอาเลือกมาจากชุด
แล้วไปเบิดนี่ล่ะ
เออ
ให้เพิ่นเลือกเอาเองในอำเภอเพิ่นเอิ้น เขาเจ้าอยากเลือกใส่ไปได้ใส่เอาโลด
ไปบัดนี้เราได้เวลา
เฮ้ยเฮ็ดบาปยางเพิ่นต้องสิลองใครบอกมันยังเจ็บ
มันร้อนเนาะก็ได้เป็นห่วงเพิ่นย้านเพิ่นร้อน ไปเข้าไปข้างใน มาทางพี่ใหญ่ ห้อยไทยบ่นี่ ฮะ ไม่รู้ โอ้ เห็นแล้วบัดนี้เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว สำนักงานที่ดิน กุฉินารายณ์นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเจ้าของที่นะครับ ที่เราจะมาทำการโอนนำมื้อนี้นะครับ นี่ เตรียมพร้อมแล้วเห็นบ่นี่
บ่ไหวคือบัตรประชาชน
เอา คิวที่60เออ นี่ล่ะ
แซ่บบ่ได้ไปกิน
เจ้าของที่พี่น้องเจ้าของคือเก่าหั่นล่ะ
แซ่บอยู่ล่ะ แซ่บอยู่
ก็พาไปกินหยัง
ก๋วยเตี๋ยวกินได้แต่ก๋วยเตี๋ยวหั่นล่ะ
ก็สิกินหยังบ่
กินตำบักหุ่งก็ย้านร้อน กินก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนคือเก่า
เอาแต่มึงมันจังสิฮ้อนมันก็สิเผ็ดปานนั้น
<laughs> เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะว่า มากรมที่ดินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องลำเพลิน Official ครับพ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ